450 ปิดฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบลคำไผ่ให้สวยงามให้สวยหรู กับทางทีมงาน ส.พรพิมล ค่ายใหญ่หมัดหนักอีกหนึ่งค่าย ครับ ส่วนบั้งก่อนนั่นแผล 35 นั่นเอามาคืนหม่องเก่าเด้อ นี่อยู่หน้าศูนย์จับเวลานี่ ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย หน้าที่หาหางคือหน้าที่ของศูนย์จับเวลา หน้าที่ของพี่ของน้องคือเบิ่งคู่กรณี เนื่องจากเป็นบั้งไฟบั้งสุดท้าย หจก. ที่มีความมาตรฐานจั่งค่อยใช้บริการ ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน ส.พรพิมลบวกลักหลับจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ดันไปลูก ดันไปลูก ดันไป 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 ที่นี่เลย ล่างไปลูก ล่างไป
ควันดำปื้อๆ
แหลม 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 โยกไปลูก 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 อ้าว อ้าว เสียหายนะครับ เสียหายนะครับ โอ้ย พลาดท่าเลยนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้ พลาดแล้ว พลาดเลย โอ้ย ตายห่าแล้ว พลาดท่าเสียทีครับ เก็บ 15 คะแนน
ส.พรพิมลได้ 75 คะแนนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ